คนมาจาก
สวัสดีครับ
Be On Cloud นะครับผมเป็นตัวแทนจากแก๊งแมนสรวงนะครับผมก็จริงๆวันนี้ดีใจเพราะว่าเราเคยมีโอกาสมาร่วมงาน
ครับ ครับ
FeedYCapital ครั้งแรกไปแล้วที่สยาม
อืม อืม
ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าดีใจกับทาง Feedy ด้วยที่เติบโตขึ้น แล้วก็เราเห็นผู้ร่วมงานเยอะขึ้น
ใช่
แล้วปีนี้จัดงานใหญ่มาก
ใช่รู้สึกว่างานยิ่งใหญ่มาก
จัด ตั้งแต่กลางวันเลยแบบมีดนตรีด้วยแล้วก็ถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีจากภาคเอกชน
อืม อืม
สื่อมวลชน แล้วก็แฟนๆ
ครับ
งั้นแสดงว่าเอ้ยวงการซีรีส์วายเองหรือวงการบันเทิงของไทยเองเนี่ยมันแบบ
อืม
มันได้รับการตอบรับที่ดีแล้วมันก็ดูแบบดูมีโอกาสที่จะเฟื่องฟูขึ้นในอนาคตด้วย
ครับ อืม
มาถึงภาพยนตร์ของเราครับแมนสรวง
ครับ
ครับผม
ตอนนี้รายได้ feedback ดีเลยครับ
ครับผม
รู้สึกไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกดีใจดีใจอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกเรา
ก็ต้องไหนเอ่ย
ต้องรวมเลย
มองรวมมองรวม
ต้องบอกว่า
ต้องรวมเลยต้องรวมเลย
กลางๆเลยก็ได้กลาง
ต้องบอก
ตั้งใจ
ต้องบอกว่าทีมของเราเป็นทีมที่รวมคนที่มี
มาก
ครับ
passion กับงานนี้มาจริงๆแล้วก็พวกเราตั้งใจแล้วก็
ใช่
จริงๆคาดหวังแหละตอนที่ถ่ายคาดหวังเนาะว่าอยากให้มันออกมาดีแล้วแบบมีผลตอบรับดีแล้วก็รู้สึกว่าหายเหนื่อย
จริงๆเราพอใจแล้วนะ ตอนนี้คือรายได้แล้วก็ผลตอบรับเนี่ยมันเป็นที่น่าพอใจละ
อืม อืม
มันอยู่ในจุดที่เราพึงพอใจแล้วก็เกินความคาดหวังเพราะเราทำ
อืม
ต้องยอมรับว่าเราทำหนังที่ยาก แต่ว่าเป็นหนังที่เราค่อนข้างจะมั่นใจถึงคุณภาพ
ครับ
พอเราตั้งใจที่จะใส่ความเป็นคุณภาพ แล้วก็ความประณีตเข้าไปเยอะมันพอสมควร
อืม
แล้วก็ตอนนี้คือทั้งเสียงตอบรับจากสื่อมวลชนเองก็ตามเพจต่างๆ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่รวมถึงแฟนๆเนี่ยก็ให้ผลตอบรับการรีวิวที่ดี แล้วก็พึงพอใจแล้วก็ขอบคุณมากๆ จากนี้ไปเนี่ยจะเป็นการที่นำเอาผลงานชิ้นนี้เนี่ยไปให้ทั่วโลกได้ดูมากขึ้นครับ
plan ไว้ยังไงบ้างครับกับการที่จะนำภาพยนตร์ของเราไป go inter ครับประเทศอะไร
ๆออกไปต่างประเทศ
ณตอนนี้ก็เป็นเอเชียก่อนเป็นเอเชียเพราะว่าเรื่องของแบบการฉายพร้อมกันเรื่องของภาษาต่างๆมันใกล้เคียงกัน
ใช่ใช่ใช่ อืม
แต่ว่าอย่างต่างชาติที่เป็นแบบโซนอื่นๆเนี่ยเราต้องเรื่องของแบบเรื่องของเซ็นเซอร์เรื่องของภาษารวมถึงเราอาจจะต้องการความร่วมมือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่จะเป็น connection ให้เราพาเอาผลงานชิ้นนี้คือเราอยากให้ทุกคนได้ดู
ใช่ ใช่ต้องบอกว่ามันมีกฎระเบียบหลายอย่างในการที่เราจะเอาหนังเรื่องหนึ่งเข้าไปในประเทศประเทศหนึ่งอะครับ
เรื่องรายได้เป็นทีหลังเลย ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยต้องมีการขั้นตอน process ต่างๆมากมายเลยมันก็เลยต้องใช้เวลานิดหนึ่ง
เยอะ แต่พยายามอยู่ครับ แล้วก็คิดว่าทั่วโลกหลายๆประเทศเนี่ยมีโอกาสได้ดู แล้วก็จริงๆแล้วเรามีสถานทูตหรือว่าต่างประเทศเองที่แบบเป็นแบบระดับอังกฤษอเมริกาเนี่ยเขาติดต่อมาเองเลยนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าตอนนี้มันอยู่ขั้นตอนการพูดคุยแล้วเรื่องของอนาคตว่าประเทศไหนจะได้รับชมที่ไหนยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามกันทางBe
อืม
On Cloud Official เดี๋ยวเรามีประกาศแน่นอน
สำหรับนักแสดงเองจะมีต้องไปโชว์ตัวอะไรที่ไหน
ไป ที่เลย
ระยะใกล้ๆเนี้ยมีที่ไหนบ้าง
คือจริงๆ Road Show เหรอครับก็เราจริงๆเราไปมาหลายที่แล้วในประเทศไทยเนาะแล้ว
เออ
ครับ
ก็พี่มายพี่โปก็ได้มีโอกาสไปต่างประเทศ พวกเราไม่ได้มีโอกาสไปแต่ว่าเราก็ถามว่าแบบเป็นยังไงเพราะว่าเราตื่นเต้นมากๆเลยในการที่เราไป Road Show แล้วไปเจอแฟนๆก็ถามพี่มายพี่โปว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าการตอบรับเนี่ยดีมากแล้วเราก็ดีใจตื่นเต้นที่แบบ ทุกคนทั่วโลกแบบให้การตอบรับหนังเรื่องนี้ดีมากเลยครับ
ขอบคุณจริงๆ
อ่ะน้องเป็น
เป็นตัวละครลับ
เป็นตัวละคร
ละครลับ
ในเรื่องเลยที่แฟนๆ
โอ้
เรื่อง
อ่ะยังไงยังไงบอก
ได้เห็น
เรา
สิบอกสิ
ครับ
มีอะไรลับอยู่อีกไหมเรามีลับ
รับมายังไง
จะมีความลับอะไรอยู่ไหมจ๊ะ
อะไรไว้
พี่น็อตก่อนเลย
ต้องขอบอกว่าในแมนสรวงเนี่ยทุกๆซีนเนี่ย
เออ
ให้ความสำคัญมากๆก็คือถ้าเกิดว่าเราสังเกตถ้าเอาฟุตทั้งหมดมาเรียงอ่ะหนังเรื่องนี้จะประมาณ
อืม อืม
10-20 ชั่วโมงก็ได้ แต่ว่าเขาก็เลยพยายามคัดทุกซีนที่มีความสำคัญมากๆ ก็คือ มีความลับอยู่ในทุกๆซีนน็อตอาจจะออกมาแป๊บนึงพงออกมาแป๊บนึง มันก็ทำให้อาจจะมีอะไรต่อไปได้
คือทุกอย่างที่ทำอ่ะต้องบอกว่าเราทำอย่างมีความหมาย
ใช่
ใช่
เราทำอย่างตั้งใจ
ตั้งใจแบบ มากๆเลยนะก็แบบว่า
อ่ะเนาะ
ก็ ยังไงผลงานต่อไปก็ขอความแบบกำลังใจให้พวกเรา
อืม
แล้วมีโอกาสได้เห็นซีน uncut อะไรอย่างนี้บ้างไหม
ต้องรอดูรอติดตามทาง Be On Cloud เลยครับเพราะว่า
เพราะว่าแฟนๆก็
ใช่เพราะว่าพวกเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแบบ
ทั้งหมดนะ
ใช่เพราะว่ามันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากจริงๆตัดมาตอนแรกประมาณ3ชั่วโมงแต่ว่าเราต้องตัดออกไปชั่วโมงหนึ่งเพื่อให้เหลือแบบ2ชั่วโมงเพื่อให้คนดูดูแล้วไม่รู้สึกเบื่อ
ครับ อ่า
อ่าใช่
ครับ
ให้ฝาก
ไม่ฟังนะครับ
อ๋อฝาก
คิดว่า
งานด้วย
ฝากผลงานด้วยแล้ว
ครับ
ผลงานด้วยครับ
ฝากงานตรงนี้
ก็
ครับ
จริงๆ ฝากผลงานของทางค่ายด้วยทาง Be On Cloud Official ตอนนี้เรามีผลงานอีกมากมายให้เราจะได้เห็นในภายในปีหน้าตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการถ่ายทำหลายๆ
เออ
อย่างที่ก็หลายๆโปรเจกต์เนี่ยแฟนๆได้รู้อยู่ละ
ครับ
อีกหลายๆโปรเจกต์กำลังจะบอกว่ามีอะไรบ้าง อย่างแมนสรวงเองก็ ขอใช้พื้นที่ในการบอกเลยละกัน ว่าเราก็จะมีโปรเจกต์ที่ expand ออกจากภาพยนตร์เหมือนกัน ในปีหน้าเราก็จะมีโปรเจกต์อื่นๆ ที่เราจะได้เห็นเฮ้ยเบื้องลึกที่มาที่ไปของตัวละครอื่น
อืม
ๆที่นอกจากแบบตัวละครที่เราได้เห็นไปแล้วในภาพยนตร์
อืม
เราจะได้เห็นแบบ รายละเอียดต่างๆ มากขึ้น อันนี้ก็พูดได้แหละพูดได้แล้ว แล้วก็จริง ๆ ก็ฝากติดตามด้วย เราจะได้เห็นว่าเอ้ยตัวละครอื่นๆเนี่ยที่เขาเข้ามาเนี่ยตกลงแล้วเขามีความหมายยังไง หรือมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ได้ครับโอเค
ผลงานครับทุกคน
อ่ะ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ครับขอบัคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ